เมฆ เมฆตื่นได้แล้วลูก ถึงบ้านคุณปู่แล้ว
อืม
อ้าว เมฆสวัสดีคุณปู่สิลูก
สวัสดีครับปู่
อืม สวัสดีหลานรัก
โอ๊ยเมฆกลับมาเพชรบุรีจนได้นะ
อืม
โถเอ้ยไม่ได้อยากมาซะหน่อยอยู่กรุงเทพสบายกว่าตั้งเยอะอ้าวแล้วเธอเป็นใครอ่ะ
ฉันตะวันไงลูกพี่ลูกน้องอะจำไม่ได้เหรอที่
อ๋ออย่าขี้แย่นะ
เฮ้ยไม่ใช่นายนี่มันเฮ้ย
เออ
เอาเด็กๆอย่าทะเลาะกันสิเข้าบ้านกันดีกว่าปู่มีขนมด้วยนะ
ทำไมต้องมาอยู่นี่ด้วยเนี่ยไม่เห็นอยากมาเลย เฮ้อออกไปนะเจ้าแมวบ้าหยุดเดี๋ยวนี้นะ
แก่นแก้ว แก่นแก้วออกจะน่ารักแสนรู้นะ
เรย์โห ว้าวนี่ของสะสมของปู่เหรอครับเยอะจัง
อืม
นี่แม่ก็มีของสะสมเหมือนกันนะปู่
อืม
โห มีอะไรบ้างครับเนี่ย ขอผมดูหน่อยนะครับ
เอาสิ
ปู่เก็บของพวกนี้ไว้ทำอะไรเหรอครับ
ของเก่าพวกเนี้ยมีค่านะ
หูเอาไปขายได้ด้วยเหรอครับเนี่ย
มีค่าทางใจต่างหากล่ะ
ถูกต้องเอาไว้เตือนใจเรื่องในอดีตยังไงล่ะ
ปู่อันนี้อะไรเหรอครับ
หืม อ๋อเป็นเหรียญรัตนาภรณ์ในหลวงรัชกาลที่9พระราชทานให้ปู่ตอนทำงานรับใช้พระองค์ท่าน ปู่ได้เห็นพระองค์ทรงงานหนักมากเพื่อประชาชนทำให้ปู่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเหลือเกินจริงๆแล้วพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ก็ทรงปกป้องและพัฒนาแผ่นดินไทยให้ร่มเย็นเป็นสุขมาทุกยุคทุกสมัยนั่นแหละ
บ้านปู่มี Wi-Fi ไหมครับ
ตั้งใจฟังปู่หน่อยสิ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกแต่หลาน